สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาววันจันทร์นะคะ วันที่ 29 มิถุนายนค่ะ รอบนี้นะคะเป็นการนำเสนอตัวเลข 3 ตัวตรงนะคะ ในงวดสุดท้ายเราทำการปักหลักไว้ให้แล้วนะคะ โดยสูตรที่ใช้ก็จะมีหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักหน่วยคูณด้วย 7 บวกด้วย 1 สูตรที่ 2 ใช้หลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 บวกด้วย 4 สูตรที่ 3 ใช้หลักพันคูณด้วย2นะคะ บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 2 บวกด้วย 3 คงที่นะคะ ตัวนี้เป็น 3 ตัวตรงนะคะ 3 ตัวตรงแบบที่ปักหลักในงวดสุดท้ายให้นะคะ เริ่มคำนวณวันที่ 17 มิถุนาก็จะเป็นสถิติที่ย้อนหลัง 3 งวดนะคะสำหรับชุดนี้ มาเริ่มวันที่ 27 วันที่ 17 นะคะ ตัวเลขแรกเลยก็คือเลขหลักร้อยก็คือ 5 5 2 เท่ากับ 10 หลักหน่วยก็คือ 6 คูณ 7 7 5 35 7 6 42 บวกด้วย 1 นะคะ ใช้ 2 บวกกับ 1 เท่ากับ 3 ตัวที่ 2 ใช้หลักพันคือเลข 4 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 คือ 1 คูณ 3 ได้ 3 บวกด้วย 4 ค่ะ 4 บวก 5 เท่ากับ 9 9 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 12 2 บวกกับ 4 ได้เท่ากับ 16 นะคะ ตัวที่ 2 ใช้หลักพันก็คือ 4 คูณ 2 ได้ 8 หลัก 10 ก็คือ 1 คูณ 2 ได้ 2 บวกด้วย 3 นะคะ 8 บวกกับ 2 ได้เท่ากับ 10 10 บวก 3 ได้ 13 เป็น 363 วันที่ 18 นะคะ ออก 336 นะ มาดูงวดต่อไปวันที่ 18 นะคะ ตัวแรกเราใช้หลักร้อยก็คือ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 หลักหน่วยคือ 6 6 คูณ 7 ได้เท่ากับ 42 เหมือนเดิมนะคะ ตัวเลขเหมือนข้างบนเลย บวกด้วย 1 นะคะ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 8 บวก 1 ได้เท่ากับ 9 ค่ะ สูตรที่ 2 ใช้หลักพันก็คือเลข 9 บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข 3 นะคะ หลัก 10 คูณ 3 3 คูณ 3 ได้เท่ากับ 9 บวกด้วย 4 9 คูณ 9 บวก 3 เท่ากับ 12 2 บวกด้วย 9 เท่ากับ 11 11 บวกกับ 4 นะคะ ได้เท่ากับ 15 สูตรที่ 3 ใช้หลักพันคูณ 2 9 2 ได้เท่ากับ 18 หลัก 10 คือเลข 3 คูณ 2 ได้เท่ากับ 6 บวกด้วย 3 ค่ะ 8 บวกด้วย 6 เท่ากับ 14 4 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 7 นะคะ7 ได้ 7 นะคะ 957 รอบนี้วันที่ 22 ผลที่ได้ก็คือ 795 นะคะ มาดูงวดที่3นะคะงวดนี้มันจะสั้นๆเนาะ งวดที่3ใช้หลักร้อยก็คือเลข7คูณ2ได้14หลักหน่วยคือ5 5 7ได้35บวกด้วย1นะคะ4บวก5จะเป็น9 9บวก1ได้เท่ากับ10ตัวที่2ใช้หลักพันก็คือ2บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข7หลัก10คือ9คูณ3ได้27นะคะบวกด้วย4 2บวกกับ7ได้9 9บวกกับ7ได้เท่ากับ16นะคะ6บวกกับ4ได้เท่ากับ10ตัวสุดท้ายเลยใช้หลักพันคูณ2 2คูณ2มีค่าเท่ากับ4หลัก10คือ9คูณ2ได้เท่ากับ18นะคะบวกด้วย3 4บวกกับ8ได้เท่ากับ12นะคะ2บวกกับ3ได้เท่ากับ5ชุดนี้005นะคะตรงแล้วเพราะว่าวันที่25มิถุนาออก005นะคะสำหรับ3ตัวท้าย มาดูวันนี้นะคะ25สูตรแรกใช้หลักร้อยคูณ2 0มานะคะหลักหน่วยคือ5 7เท่ากับ35บวกด้วย1ค่ะ5บวก1เท่ากับ6เลยง่ายๆนะคะชุดนี้ ตัวที่2ใช้หลักพัน บวกหลักร้อย บวกหลัก10คูณ3บวก4 9บวกกับ4ได้เท่ากับ13นะคะ ตัวที่3ใช้หลักพันคูณ2 9 2ได้18หลัก10คือ0บวก3ค่ะ8บวก0ได้8 8บวก3ได้เท่ากับ11อันนี้เลข1นะ เหมือนเลข7เลย อาจจะเป็นเลข7ก็ได้นะคะหน้าตาคล้ายกันเป็น6 3 1นะคะตัวนี้ตัวตรงแล้วนะคะพยายามจัดเรียงตามหลักให้แล้วนะคะ จากชุดนี้เนี่ยเราก็เอามาจับชุดเป็น2ตัวบนก็ประมาณ6 3 6 1นะคะแล้วก็3 1อ่ะ3 1ก็ประมาณ3ชุดนะคะสำหรับแนวทางของชุด3ตัวท้าย ของเลขหวยลาวนะคะวันจันทร์ที่29มิถุนายนค่ะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะสวัสดีค่ะ